สวัสดีครับคุณพ่อครับนี่ครับคือเจ้าของฟาร์มของ ฟาร์มกวางรูซ่าเนาะครับพ่อ
ครับแม่นครับแม่น
คุณพ่อแนะนำตัวหนะครับคุณพ่อครับ
ครับผมทรงศักดิ์โกศลครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ พ่อกวางที่พ่อเลี้ยงอยู่นี่เป็นกวาง สายพันธุ์มาจากไสครับพ่อ
อ๋ออันนี้จะเป็นกวางรูซ่าเลยครับเป็นกวางรูซ่าสายพันธุ์มาสิมาจาก จริงๆแล้วมันเป็นต้นกำเนิดของกวางชุดนี้มันจะมาจากอินโดนีเซีย
ครับผม
กวางพวกนี้บัดนี้ ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขาเอาไปเลี้ยงอยู่ออสเตรเลียมาล่ะ คือพวกที่ออสเตรเลียเขามาซอยรบในยุคนั้นพอดี
ครับ
เขาไปกินเนี่ยมันเหลือ เขาก็เลยปล่อยอยู่ทะเลทรายฝั่งออสเตรเลียฝั่งที่เป็นทะเลทราย
อืม
บัดนี้มันก็เลยสามารถแพร่พันธุ์ได้หลายขยายพันธุ์ได้ดี เขาก็เลย บัดนี้มันอยู่หลายแล้วบัดนี้คนไทยเฮาคนแถวเอเชียเฮาก็เลย นำกวางจากตรงนี้แหละเข้ามาเลี้ยงในบ้านเฮาครับมันก็เลยเป็นสัตว์นำเข้า
อ๋อครับพ่อ
ก็ แล้วก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจพร้อม
ครับพ่อ
ครับตอนนี้มาเป็นสัตว์เศรษฐกิจของบ้านเฮาแล้วครับก็คือกวางรูซ่านี่แหละครับ
อ๋อ
บัดนี้ คือกวางตัวนี้มันจะ เลี้ยงได้แบบ บ่ผิดกฎหมายครับเพราะว่าเขาเปิดให้เฮาเลี้ยงตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2535แล้วครับ
อ๋อเอากวางบางชนิดนี่มันเป็นสัตว์สงวนบ่ครับพ่อ
แม่นครับแม่นครับคือจั่งกวางม้ากวาง
อ๋อ
เก้งพวก ละมั่งพวกอิหยังในบ้านเฮานี่พวกเลี้ยงผาพวกนี้มันก็ยังมีพรบคุ้มครองสัตว์อยู่
ครับผม
ก็คือเขาคุ้มครองเรื่อง การเลี้ยงนะครับ ถ้าจะเลี้ยงได้ก็ต้องมี
อ๋อ
ใบอนุญาตจากกรมป่าไม้ครับ
ครับผม
จั่งซี้มันก็ถือว่าเฮาเลี้ยงได้เลยครับคือสามารถเลี้ยงได้เลยแบบบ่ผิดกฎหมายครับเพราะมันเป็นสัตว์ที่เฮานำเข้าจากต่างประเทศครับ
ครับ อ๋อ เริ่มแรกเลยพ่อเลี้ยงจักโตครับพ่อ
อ๋อพ่อซื้อมาเลี้ยงเล่นๆซื่อซื้อมาเลี้ยง ในคอกข้างในพู้นครับอยู่ข้างหลังพู้นแม่น
ครับ
เป็นกวางคือกันก็ ซื้อมาเลี้ยงแค่แม่พันธุ์มา28แม่
อ๋อ
แล้วก็ซื้อพ่อพันธุ์มา4โต
โอ้ในราคาจักโตพ่อช่วงนั้นที่ซื้อมาแรกๆครับ
ครับ อ๋อซื้อมาโตละ25,000นะครับ
โอ้โฮ
ก็ลงทุนไปเกือบๆล้านน่ะเป็นล้านน่ะครับทั้งเฮ็ดคอกเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่แหน่ บัดนี้ก็มันเลี้ยงสวยงามซื่อๆเฮาบ่ได้คิดว่าสิมาต่อยอดเป็นธุรกิจอิหยังหรอกครับที่แรก
ครับ
บัดนี้เฮาก็เลยเอา พอช่วงโควิดพอดี บัดนี้เฮากลับมาบ้านบัดนี้มันกลับลงไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่ได้ เฮาก็เลย มาเบิ่งกวางเจ้าของมันมี100กว่าตัวพุ่นบัดนี้
ป๊า
<laughs> อยู่ในคอกครับจากเอามาเลี้ยงไว้เนี่ย2
ด
ปีกว่าๆนะครับ บัดนี้ก็เลยมันก็ต่อยอดเลยมาคิดต่อยอดเรื่องกวางเพราะว่า กวางมันสามารถขยายพันธุ์ได้ดี
ครับพ่อ
ได้เร็วแล้วก็เขาก็เป็นสัตว์ที่แข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ดี
อ๋อ
นะครับ ดีกว่างัวกว่าควายเฮาเลี้ยงง่ายกว่างัวกว่าควายเฮาเขากินได้หมดทุกอย่างครับเรื่องกินเนี่ย
โรคภัยบ่ค่อยเท้าเปื่อยอิหยังเปื่อย
บ่ค่อยมีครับบ่ค่อยมีครับ บ่ครับ
คืองัวคือควายแม่นบ่พ่ออืม
แม่นครับโรคปากเท้าเปื่อยอิหยังก็บ่มีพร้อม ก็บ่มีคืองัวคือควายเพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบระบบปิดอันนี้หมายความว่าระบบปิดเนาะ
ครับพ่อ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปปล่อยเล็มหญ้าเล็มหยังเองคือจังเลี้ยงเป็นฝูงรวมฝูงคืองัวคือควายนะครับ
อ๋อ
บัดนี้เฮาก็มาเลี้ยงแบบนี้เพื่อได้ขยายพันธุ์ดี
ครับ
ก็มีคนสนใจเรื่องลูกพันธุ์ แม่พันธุ์แหน่อิหยังแหน่ก็มาติดต่อกันหลายครับตอนนี้ก็ถือว่าเขามาตอบรับอย่างดีมากครับ
อ๋อครับ
ก็คือจังที่เห็นแหละครับมื้อนี้เพิ่นก็มาซื้อไป
ครับ
เลี้ยงครับเพิ่นนี่ครับ
ตอนผมมาก็เห็นสองเจ้าเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นครับเพิ่นก็มาซื้อไปเลี้ยงคือกัน ก็มาเฮาก็ขายทั้งพ่อพันธุ์ขายลูกพันธุ์รับซื้อเขาพร้อมครับเฮาประกันราคาให้พร้อมครับอยู่เนี่ย
อืม ครับ โอ
ถ้ามาเอาจากเฮาไปนี่ก็คือ
้
กวางเนี่ยตัดเขาปุ๊บเฮาก็รับซื้อเขากิโลละ 6,000 บาทครับ
ครับผม
เขาเนี่ยตัดสดๆนี่แหละครับแล้วก็ลูกคลอดออกมาได้10 เดือนถึง1 ปี ถ้าจากสายพันธุ์ของเฮาดิ
ครับ
เฮาก็รับซื้อขึ้นตัวละ 10,000 บาทครับลูกมันครับ10 เดือนถึง1
อ๋อ
ปีเฮาซื้อขึ้นตัวละ 10,000 บาทประกันราคาให้พร้อมเลยครับ
ประกันราคาให้พร้อมเลย
แม่นครับ บ่ต้องย้านบ่มีหม่องขายคันผู้ใดเลี้ยงแล้วบ่ต้องย้านบ่มีหม่องขาย
ครับ
ครับมาคุยกันครับก็แวะเข้ามาคุยกันมาปรึกษาให้คำแนะนำได้ทุกอย่างครับเรื่องกวางนี่ครับ
ครับ ตอนนี้พ่อแม่พันธุ์นี่ พ่อขายอยู่ตัวละจักบาทครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ผมขายอยู่ตัวละ 25,000 ครับ
อ๋อ25,000
25,000 ครับ แล้วก็กวางอายุ10 เดือนถึง1 ปี อยู่นี่ขายตัวละ 15,000 บาทครับ
อืม
แล้วก็ ลูกอีกชุดที่เป็น5 เดือนคือลงน้อยลงมาอีกน้อยหนึ่ง5 เดือน6
ครับ
เดือนนี่ก็สิขายอยู่ตัวละ 10,000 บาทครับ
อ๋อ
ครับ
ตัวละ10,000 บาท
ครับ
บัดนี้เราเลี้ยงได้จักเดือนนี่พ่อหรือว่าเป็นถึงปีถึงเราสิได้เขามันนี่ครับ
อ๋อเขานี่คือเขาของกวางเนี่ยเนาะครับ เขาต้องเลี้ยงถึง2 ปีนะครับ คันถ้าพูดถึงคลอดมาเลยนะครับถ้าเขาคลอดมาปุ๊บนี่ต้องเลี้ยงให้เขาสมบูรณ์ก่อนให้เขาอายุได้2
อ๋อ ครับ
ปี ให้เขาล้น2เที่ยวกัน
ครับผม
เขาล้นทิ้งไป2เที่ยวพุ่นละเขาจึงสิตัดได้ครับ
อ๋ออ๋อร่นเองบ่ครับ
ครับเขาจะล้นเองครบปีมาปุ๊บเขาก็จะล้นปั๊บครบปีมาปุ๊บเขาจะล้นปั๊บแหละครับ
อ๋อ
ครับ
มันก็สิเป็นข้อเป็นข้อใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพ่อเวลามันหล่น
แม่นแม่น แม่นแม่นครับแม่น
อ๋อ บัดนี้พ่อการเลี้ยงนี่เลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่ายพ่อ
อ๋อพูดถึงการเลี้ยงกวางนี่เนาะมันก็พูดถึงตอนนี้มันก็ถือว่าง่ายกว่างัวกว่าควายเนาะ
ครับ
พ่อก็เคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาแล้ว
ครับผม
ครับมันก็เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเฮานั่นล่ะเพราะว่าการเลี้ยงกวางนี่มันจะง่ายเบิ่งมาเบิ่งเทียบแล้วน่ะมันจะง่ายกว่างัวกว่าควายครับ
อืม ครับผม
นี่เบิ่งต้นข้าวโพดแห่ง ต้นข้าวโพดหญ้าทุกชนิดเขากินได้หมดอะนะครับเขาสามารถกินได้เบิดแล้วก็เขาก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังพร้อมนะครับเขาก็อยู่ง่าย
อ๋อ พวกหญ้าตามท้องไร่ท้องนาเรานี่เราก็เกี่ยวมาให้กินได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นครับ แม่นครับเขาก็มากินได้ทุกอย่างครับ
อ๋อ
เพราะว่าข้าวโพดที่ตัดแล้วอิหยังแล้วหญ้าฟางมื้อนี้ก็กินเบิดครับ
ครับ
หญ้าเฟืองบ้านเฮาเนี่ยครับ ถือว่าง่ายกว่างัวกว่าควายอยู่ครับ
พวกอาหารเสริมเรามีให้บ่พ่อ
ก็มีก็ได้ครับพูดถึงจริงๆแล้ว
พวกอาหารโปรตีนจั่งซี้
แม่นเฮาก็ให้ได้ครับก็มีเกลือแร่มัดไว้เขาจั่งซั้นนะครับเกลือแร่เฮาก็มัดไว้
อ๋อ
ห้อยไว้เขาได้เลียได้หยังคือกันน่ะ
อ๋อนี่บ่พ่อไอ้ขาวๆนี่บ่ครับ
แม่นๆๆครับ แต่ว่าคันอาหารเสริมจริงๆแล้วเฮาก็ให้ได้แต่ว่าจริงๆ เฮาบ่จำเป็นต้องไปเปลืองต้นทุนเรื่องอาหาร
ครับแม่นครับพ่อ
คือเลี้ยงกวางนี่บ่จำเป็นบ่ต้องไปคิดยากเรื่องอาหาร คือเขากินอาหารโปรตีนต่ำอยู่แล้ว
ครับผม
หญ้าทุกชนิดเขากินได้หมดอะนะครับเขากินได้หมดครับเรื่องหญ้าเรื่องอาหารเนี่ยเขากินได้ง่ายพร้อม
อ๋อ ครับ
กินง่ายๆอยู่ง่ายพร้อม บ่ได้ยุ่งยากอิหยังนะครับ
บัดนี้การที่พ่อเลี้ยงอยู่นี่พ่อ เวลาจำหน่ายนี่พ่อเลี้ยงขายเนื้อบ่ครับ
บ่ครับเราเลี้ยงขายเป็นพ่อพันธุ์กับตัดเขา
อ๋อ
คือเราตัดเขาเป็นหลักอยู่ในนี้นะครับเราจะเอาเขาเป็นหลัก
ครับ
กับขยายพันธุ์
อ๋อ
เพราะว่าเราจะเอาเขาไปผลิตเป็นเซรั่ม
โอ้เป็นเซรั่ม
ครับผมเฮ็ดเป็นเซรั่มแล้วก็เป็นอาหารเสริมพวกนี้ได้เบิดครับ ก็ไปดองเหล้าดองยาได้เบิดครับพวกเขากวางเนี่ย
อ๋อ โอ้ผมน่ะเข้าใจว่าแม่นพ่อเลี้ยงขายเนื้ออ๋อเลี้
บ่ครับครับ
ยงเอาเขาไปขายเป็นเซรั่มเป็นอาหารเสริมเนาะพ่อเนาะ
ครับ อืม ครับผม เราก็สามารถ คันพูดถึงสิเฮ็ดเป็นเนื้อนี่ประชากรกวางมันยังน้อยอยู่
ครับ
ครับแม่นเราฆ่าไปมื้อละโตเชือดไปมื้อละโตจั่งซี้ก็ แค่มื้อละโตแล้วไปบ่ทันได้พอ2 ปีดอกเบิดแล้ว
เบิดแล้ว <laughs>
ครับเพราะประชากรกวางในบ้านเรามันมีอยู่ประมาณ5-6 หมื่นโต
อ๋อ
ในประเทศไทยเดะนี่
ครับ
กวางพวกเนี้ย ที่นำเข้ามาอยู่ประมาณ5-6 หมื่นโต ถ้าเราเชือดไปมื้อละโตละโตจั่งซี้มันก็แทบสิเบิดแล้ว
ครับ
ครับก็เลยว่า ขยายพันธุ์ให้เขาก่อนแล้วก็ เลี้ยงแล้วก็ตัดเขา ก็เอาเขาที่เขาได้จากตัวกวางนี่แหละก็เราก็เอามาเฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นนำนะครับมันได้มูลค่าหลายกว่าที่เราสิไปเชือดเขานะครับ
ครับ ครับพ่อ
ไปเชือดมาเฮ็ดเนื้อจั่งซั้น
ตอนนี้พ่อขยายพันธุ์ ได้จักตัวแล้วพ่ออยู่ในคอกที่เราเห็นอยู่นี่ครับ
อ๋ออยู่นี่ก็มี100กว่าตัวอยู่
100กว่าตัวเนาะครับ
ครับ100 กว่าตัวคือกันแต่ว่าเฮามีเข้ามีออกก็รับซื้อคืนมาพร้อมนะ
อ๋อครับผม
ก็รับซื้อมาพร้อมเอาเข้าพร้อม แล้วก็ขายออกพร้อมอยู่เนี่ยมันหมุนเวียนอยู่ในนี่นะครับกับสมาชิกเฮานี่แหละครับ
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้สมาชิกเฮาอยู่ภาคอีสานนี่20จังหวัดเนี่ย จะมีครบทุกจังหวัด
อ๋อมีกลุ่มเลี้ยงกวางรูซ่าแล้วเนาะพ่อเนาะอ๋อ
แม่นครับกลุ่มเลี้ยงกวางรูซ่าเอามาเป็นสมาชิกของเฮาเนี่ยอยู่ทุกจังหวัดแล้วครับเฮาส่งออกไปทุกจังหวัดแล้วแล้วก็
ครับผม ครับ
บางจังหวัดเป็น10ฟาร์มก็มี
โอ
ที่มาเอาจากเฮานี่ครับบางจังหวัดค้รับ
วันนี้ส่วนใดแน่พ่อที่แปรรูปได้ของกวางรูซ่านี่ครับพ่อ
อ๋อ
นอกจากไอ้เขานี่พ่อแปรรูปอิหยังแหน่ เป็นขี้เขานี่แปรรูปนำบ่
อ๋อ แม่นครับตอนนี้เฮาก็กับมหาลัยกาฬสินธุ์เนี่ยเฮาก็เริ่ม เฮ็ดงานวิจัยเรื่องขี้กวางพร้อมนะครับขี้กวางเอามูลกวางนี่มาผลิตมาอัดเม็ด
ครับ
เอาไปใส่นาข้าวแล้วก็เป็นดินเขาเอิ้นดินปลูกเนาะดิน
ครับพ่อ
สารปรับปรุงดิน
อ๋อ
ครับสารปรับปรุงดินจากมหาลัยกาฬสินธุ์กับทรงศักดิ์ฟาร์มนี่แหละครับ เฮาก็ร่วมมือกันแล้วก็เฮ็ดเป็นงานวิจัยออกมาก็คือเฮ็ดเป็นแพ็กเกจพร้อม สร้างแพ็กเกจที่สวยงามพร้อม ก็มีออมสินก็มาสนับสนุนพร้อม
อ๋อครับ
ธนาคารออมสินเพิ่นก็มาสนับสนุนพร้อมเฮาก็เฮ็ดไปนำกัน ครับร่วมกันกับมหาลัยกาฬสินธุ์ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดเป็น ขี้กวางอัดเม็ด นะครับแล้วก็ไปว่านไปใส่นาข้าวไปใส่ต้นไม้ได้หมดครับ
อ๋อครับ
คือจังต้นไม้อยู่ในสวนเฮาในฟาร์มเฮานี่ต้นองุ่นมันนะครับเฮาก็สิใส่ขี้กวางเป็นหลักเลยครับ
ครับ อ๋อด้านหลังเนี่ยที่พ่อคลุมไว้น่ะก็คือสวนองุ่น
โดยที่ แม่นครับ ต้นองุ่นครับสวนองุ่นครับแม่นเบิดแหละครับพังพุ่น
ก็ใช้ปุ๋ยจากขี้กวางรูซ่านี่เนาะพ่อเนาะอ๋อ
จากขี้กวางทั้งหมดแม่นครับแม่นครับเพราะว่าเฮาก็ ถือว่าทดลองมาหลายอย่างแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันได้ผลดีคือขี้กวางเนี่ยปลูกหยังก็งาม พอใส่นาข้าวจังซี่ปีที่แล้วเนี่ยพอเฮ็ดนาข้าวเนาะ
ครับผม
เฮ็ด4ไร่ทดลองเบิ่ง4ไร่นี่ บ่ใส่ปุ๋ยเคมีจักเม็ดเลย
โอ้
บัดนี้ก็ใส่ขี้กวางอย่างเดียวใส่ขี้กวาง แค่20กระสอบ พอปีนี้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเคยได้อยู่ประมาณ30 36 37กระสอบต่อปีเนาะ4 ไร่
ครับ
ปีว่าหันได้มา60กว่ากระสอบ
โอ้ข้าวงามบักคักเลยว่าติพ่อ
ข้าวมันงามครับข้าวงามแล้วก็
อ๋อ
ผลผลิตดีพร้อม แล้วข้าวก็หอมพร้อม หอมนิ่มพร้อมครับนิ่มทั้งหอมข้าวถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยก็เลยปีนี้ก็เลยเฮ็ดเพิ่มเข้าไปอีก
ครับเป็นข้าวปลอดสารนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเป็นข้าวปลอดสารเลยครับ
ข้าวออร์แกนิกเลย
ครับแม่นครับ เฮาบ่ใส่ปุ๋ยเคมีจักเม็ดเลยครับ ครับ
อืม
ครับผู้ใดสนใจก็มีครับเฮาก็มีขายให้ ขี้กวางอยู่นี่ตอนนี้ก็เริ่มหลายแล้วล่ะครับเริ่ม
อ๋อ
สมาชิกเฮาในบ้านเนี่ยในตำบลเนี่ย เขาก็เริ่มมาขอขี้กวางมาเอาไปทดลองเมืองหลายเจ้าอยู่
ช่วงหน้าฝนนี่มันตากได้อยู่บ่พ่อขี้กวางมัน
ก็
หรือว่าเราตากช่วงหน้าแล้ง
เฮาตักหนักตักหน้านี่ก็ได้แต่ว่าเฮาต้องไปตากแห้งก่อนนะครับ
อ๋อ
ต้องไปตากแห้งไปเฮ็ดตากแห้งนั่นคือยังขุดกองไว้อยู่ก็มีนะเอาไปกองไว้จังซั่นนะ
อ๋อเป็นกองไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับกองไว้อยู่
มันก็สิลักษณะการกินก็คืองัวคือควายบ้านเราเนาะ
แม่นแม่นครับ
มันก็สิเป็นขี้ฝุ่นที่ดีเดะเนาะพ่อเนาะเป็นมูลที่ดีเลย
แม่น แม่นครับ เพราะว่ากวางเขาขี่ออกมาเป็นเม็ดถ่ายออกมาเป็นเม็ดน้อยๆนะเม็ดน้อยๆแล้วเขาก็เหยียบยำกับพวกเศษหญ้าเศษหยังที่ไปมันก็ร่วมๆกัน
อ๋อครับ ครับ
เขาก็กวาดเอานี่ก็ข้างหลังนี่ก็เป็นซุ่มแม่พันธุ์แล้วก็โตซุ่มตัวเมียนำ
ครับเลี้ยงมาโดนไปพ่ออยู่นี่
แล้วก็ ตอนนี้ก็เข้าปีที่8แล้วล่ะครับ8 ปีแล้วครับ
โอ้เลี้ยง8 ปีแล้ว
ครับ8ปีแล้ว
ว่าสิให้พ่อไปพาไปเบิ่งผลิตภัณฑ์
ครับ
ของกวางเนาะพ่อเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ
ครับผม ครับ
อันนี้เราจะมาดูผลิตภัณฑ์ที่ ได้จากกวางรูซ่ากันนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพู่นะคะ เป็นลูกสาวของคุณพ่อทรงศักดิ์โกศลค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ จากทรงศักดิ์ฟาร์มค่ะ จากวิสาหกิจนะคะ ก็ในส่วนแรกค่ะก็จะเป็นที่คุณพ่อพูดถึงค่ะ ก็จะเป็นตัวสารปรับปรุงดินจากมูลกวางค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะทำงานร่วมกับออมสินค่ะ ออมสินยุวพัฒน์นะคะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมูลกวางอัดเม็ดค่ะ ตัวนี้นะคะที่คุณพ่อบอกว่าเอาไปใส่ในนาข้าวหรือว่า ในต้นองุ่นในต้นไม้ต่างๆเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้เพราะว่ามี NPK เนาะตามสูตรของ ปุ๋ยเลย แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เรียกตัวนี้ว่าเป็นปุ๋ย
ครับ
เราเรียกตัวนี้ว่าเป็นสารปรับปรุงดินค่ะ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันแบบ ติดเรื่องพรบปุ๋ยอะไรเงี้ยค่ะมันขอยุ่งยากเนาะใช่ ค่ะในส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นเซรั่มเขากวางอ่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะได้จากตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือเขากวางอ่อนที่เป็นสดๆอะค่ะ เราเอาไป freeze dry ค่ะ แล้วก็ไปบด ใช่ค่ะ แล้วก็ร่อนกรองออกมาใช่ค่ะ
อ๋อเราบดมาแล้วอ๋อ
ตัวนี้ค่ะ แล้วก็นำเอาไปผสมเป็น ตัวนี้ได้เป็นเซรั่มนะคะ ก็จะมีส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นเขากวางอ่อนนะคะ มีใบบัวบก แล้วก็มีวิตามินซีค่ะ ส่วนผสมพวกนี้ก็ จริงๆแล้วเหตุผลที่เลือกทำตัว เซรั่มเขากวางอ่อนนะคะ ก็เพราะว่า
อันนี้เซรั่มนี่เราเอาไปทาตรงไหนครับทาหน้าอ๋อทาหน้า
ผิวหน้าค่ะใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเรา ตัวนี้นะคะ เป็นใบที่เรานำตัวเขากวางอ่อนของเราค่ะ ไปเข้าแลบ ก็จริงนี่ก็จะเห็นว่าตัวคอลลาเจนในเขากวางอ่อนนะคะ
อ๋อ
ค่อนข้างสูง
โอ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเลยเอาไปทำเป็นเซรั่มเขากวางอ่อนค่ะ
้
ตัวนี้ค่ะก็จะช่วยพวกฟื้นฟูผิวหน้าค่ะ ตัวนี้แล้วก็ทาเนี่ยจะซึมไวมากแห้งตึงเร็วมากค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ชุ่มชื้นมากค่ะ ตัวนี้นี่ค่ะ แพ็กเกจจิ้งเราก็สุดๆเลยคุ้มค่ากับราคานี่นะคะ ถ้าจะสังเกตดูก็จะ นี่ค่ะ นี่เซรั่มของเรา
ทาเช้าก่อนนอนก็
ใช่ค่ะ เช้าก่อนนอน
ช่วยบำรุงใบหน้าแล้วเนาะอืม
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น นี่ ตัวนี้ค่ะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะสมุนไพรยาดอง <laughs> เป็น
โอ้ยาดอง
เหล้าดองค่ะเป็นเหล้าดองที่อันนี้สำหรับคุณผู้ชายน่าจะชอบกันมาก
ดองจากส่วนไหนของกวางครับ
ๆเขากวางอ่อนเลยค่ะ
อ๋อเขากวางอ่อน
ใช่ค่ะเราสไลด์เขากวางอ่อนนะคะสดๆเข้าไปในนี้เลยค่ะก็จะมีพวกโสมมีรากโสมค่ะมีกระชายแล้วก็มีฝางแดงค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสมุนไพรยาจีน ก็เอามาดองกับเหล้าค่ะแล้วแต่ชนิดที่เราจะเลือกเลยว่าจะแต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นวอดก้าหรือไม่ก็เหล้าแบบ
อ่า
เหล้าบ้านหรือว่า
นานนานไหมครับดองไว้ถึงจะได้
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
กินอ๋ออาทิตย์หนึ่งก็กินได้อะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้จะช่วยเรื่องของฮอร์โมนเพศชายค่ะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
อืม อ๋อ คึกคัก
ใช่ค่ะเพศชายโดยเฉพาะเลยเราไม่ได้พูดมั่วนะเรามีนี่นะเรามีใบผลที่เราไปตรวจมานะคะเราไม่ได้พูดมั่วนะตัวเนี้ย
<laughs> นี่ มีใบรับรอง
<laughs> ใช่เรามีใบรับรองนะตัวเนี้ยใช่ค่ะ
โดยตรงเลยครับ
นี่ส่วนใหญ่เพศชายจะชอบแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่กำลังจะมาใหม่ๆนะคะกำลังจะทำกำลังจะเริ่มโครงการค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยติดตามด้วยเพราะว่าเรากำลังจะทำเป็น ซุปกวางสกัดค่ะอันนี้ก็จะช่วย้
โอ น่าสนใจมาก
บำรุงร่างกายใช่ค่ะทั้งเพศชายเพศหญิงเลยเพศหญิงก็สำหรับคนที่มีลูกยาก
อย่า อย่างตัวนี้มีผลิตภัณฑ์เราวางจำหน่ายยังครับ
โอ้ยตัวนี้ไม่ได้วางจำหน่ายค่ะแต่ถ้ามาหน้าฟาร์มมีให้ชิม
อ๋อ อ๋อยังเป็นตัวอย่างอยู่อ๋อ
ใช่ค่ะยังเป็นตัวอย่าง
แต่ถ้าเป็นเซรั่มนี้เราวางจำหน่ายยังครับ
เซรั่มมีค่ะ วางจำหน่ายแล้วค่ะก็ขวดละ 699ค่ะแล้วก็มี
อืม อ๋อ
นี่ค่ะสารปรับปรุงดินค่ะจากมูลกวางค่ะอยู่ที่3 ถุงร้อยค่ะ
อันนี้ก็อยู่หน้าฟาร์มนะครับ
ใช่ค่ะอยู่หน้าฟาร์ม
อยู่หน้าฟาร์มก็
จริงๆแล้วสารปรับปรุงดินเนี่ยอยากให้มารับหน้าฟาร์มเพราะว่าถ้าเป็นค่าส่งอาจจะแพงสูง
ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเซรั่มอย่างเงี้ยค่ะ เราส่งได้ค่ะจัดส่งได้ใช่ค่ะจัดส่งฟรีด้วยค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ก็จะมี ส่วนผลิตภัณฑ์ของกวางก็จะมีอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ประมาณนี้ใช่ค่ะใช่
มีตัวอย่างเขากวางไหมครับมีค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเขากวางอ่อนนะคะที่เราตัดสดๆเลยค่ะจากทรงศักดิ์ฟาร์มนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะหรือว่าทรงศักดิ์ฟาร์มนั่นเองค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็ เป็นตัวนี่ค่ะ ใช่
อ๋ออันนี้คือเขาอ่อนของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นเขาอ่อนค่ะแต่ก็แอบแก่นิดนึง
อ๋อ
ใช่ตัวนี้
ไอ้ที่เราบดอยู่ในโถนี้เราใช้เขาแก่หรือเขาอ่อนบดครับ
เราใช้เขาอ่อนบดค่ะใช่
อ๋อคือเขาอ่อนส่วนนี้เนาะ
ใช่อันนี้อยู่ที่กิโลละ6,000ใช่ไหมคะ
โอ้โห
อันนี้พอบดออกมาค่ะอยู่ที่กิโลละ70,000ถึง80,000 เลยค่ะ
ราคา โอ้
ใช่เพราะว่ามันมีค่ากระบวนการค่านู่นค่านี่เนาะ
พี่เอาขวดนี้กลับบ้านได้ไหม
โอ้โหอันนี้ก็หลายหมื่นเลยค่ะตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้ก็หลายหมื่นเลย
โอ้
ค่ะ ใช่แล้วก็เราเอาตัวเนี้ยค่ะเขากวางตัวผงเนี่ยค่ะเอามาทำเป็นเซรั่ม
อ๋อ
ใช่ค่ะตัวนี้เราก็ นี่ เป็นเดียออค่ะ Antler เซรั่มเขากวางอ่อนนะคะจากทรงศักดิ์ฟาร์ม ใช่ค่ะตัวนี้
อันนี้เขาหลุดเองหรือว่าเราไปตัด
เราต้องตัดเขาค่ะตัวนี้
เราต้องตัดเนาะ
ใช่ถ้าหลุดเองจะเป็นเขาแก่ค่ะครบ 1 ปี
อ๋ออันนั้นคือเขาแก่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เขาแก่มันแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้ไหมครับ
ส่วนใหญ่ที่เห็นเขาแก่ใช่ไหมคะก็จะเอาไปทำเป็น ของตกแต่งบ้านค่ะใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นปลายแหลมๆอะค่ะยอดเขามันอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่พี่เห็นอยู่เขาแก่เนี่ยมีตัวอย่างเนาะ
ใช่ ใช่อันนี้
เดี๋ยว
ก็จะเอาไปทำเป็นแบบ เอาไว้ห้อยอะค่ะทำอัดกรอบห้อยคอกันส่วนใหญ่ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่นะครับ
ใช่
เขาแก่ให้น้องพามาดูนะ อ๋ออันนี้ไว้ติดตามผนังบ้านก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วตัวนี้มันติดกระโหลกมาด้วยเพราะมันตายทั้งตัว
แบบนี้มีลูกค้ามาซื้อไหมครับเนี่ย
มีค่ะส่วนใหญ่มีล่าสุดเพิ่งไปส่งมาเป็น10คู่เลยเป็น10อันเลยลูกค้าเหมา
ขายเป็นคู่
ใช่ค่ะขายเป็นคู่ค่ะ
แล้วคู่เท่าไหร่ครับเขาแก่นี่
คู่หนึ่งก็คืออย่างเงี้ยค่ะสองข้างอย่างนี้อยู่ที่ความสวยแล้วก็ความพึงพอใจราคาของคุณพ่อค่ะ
อ่า อ่า อ๋อ
<laughs> คุณพ่อเป็นคนกำหนดราคาเองทุกอย่าง
อยู่ที่ประมาณ
จริงๆถ้าสวยมากๆที่เขายาวๆมากๆอะไรเงี้ยค่ะอยู่ที่แบบเป็นหมื่นเลยก็มีค่ะใช่ค่ะแต่ถ้าอย่างนี้ก็
โอ้
พันสองพันประมาณนี้ค่ะไม่เกินนี้
อ๋อราคานี้เนาะ
ใช่มันไม่ได้สวยขนาดนั้นเพราะว่าแบบอันนี้มันยังเขาแก่เนี่ยมันเป็นตัวของแบบตัวรุ่นกวางรุ่น
มีคนดูคลิปแล้วมีคนสนใจเซรั่มอย่างนี้
อ๋อค่ะ
เราสามารถจะไปซื้อได้ที่ไหนอย่างนี้
อ๋อ จริงๆก็ติดต่อได้ทางเพจทรงศักดิ์ฟาร์มกวางแอนองุ่นเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเบอร์โทรค่ะก็จะเป็น081ค่ะ7588201จะเป็นเบอร์คุณพ่อค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเบอร์ส่วนตัวก็จะเป็น
ครับ
เบอร์ส่วนของลูกสาวนะคะก็จะเป็น093ค่ะ2815964ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็น ID Line ค่ะจะมีแค่ของคุณพ่อคนเดียวค่ะ จะเป็นเบอร์โทรของคุณพ่อเลยค่ะก็คือ081ค่ะ7588201ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ